ค่ะทุกคนวันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับบทสนทนาในร้านอาหารนะคะ ว่าเขาคุยอะไรกันคุยยังไง มันแปลว่าอะไรที่เขาพูดนะคะ ดูนะคะ ประโยคแรกเลย เวลาเราเดินเข้าไปในร้านอาหารนะคะ พนักงานก็จะบอกว่า 어서 오세요 어서 오세요 แปลว่าเชิญค่ะเข้ามาเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะเชิญเข้ามาเลยค่ะ เชิญค่ะนะคะ แล้วเขาก็จะถามว่า 뭐 드릴까요 뭐 드릴까요 แปลว่ารับอะไรดีคะ 뭐 드릴까요 รับอะไรดีคะ 불고기하고 맥주 두 병 주세요 เราก็บอกไปว่าเอาบุลโกกิก็เนื้อผัดเกาหลีเนี่ยนะคะกับเบียร์2ขวดให้หน่อยค่ะนะเอาบุลโกกิกับเบียร์2ขวดให้หน่อยค่ะนะคะแล้วทีนี้ต่อไปนะพนักงานก็บอกว่า네ค่ะ 잠깐만 기다리세요 ค่ะ รอนะสักครู่นะอันนี้แปลว่ารอสักครู่นะคะ ประมาณนี้นะคะมาดูกันนะเอาใหม่นะ네 잠깐만 잠깐만 นี้แปลว่าสักครู่นะคะ 기다리세요 แปลว่ากรุณารอนะกรุณารออันนี้มาจากรากศัพท์ก็คือ 기다리다 ที่แปลว่ารอนี่นะคะมาเจอกับไวยากรณ์อืเซโยนะกลายเป็นคิดาริเซโยแปลว่ารอสักครู่นะแปลว่ากรุณารออันนี้นะกรุณารอสักครู่นะคะ ประมาณนี้นะมาดูนะก็กินไปสักพักหนึ่งแล้วนะนี่นะลูกค้าก็เลยบอกว่า 여기요 여기요 นี่ประมาณแบบว่า excuse me นะ excuse me ขอโทษค่ะทางนี้ค่ะ ประมาณนี้นะ เวลาในส่วนมากนะ ในขณะที่พูด 여기요 เนี่ยก็อาจจะแสดงให้เขาเห็นนะว่าเราเรียกเราเป็นคนเรียกทำยังไงนะ ก็ยกมือขึ้นนะก็บอกว่า 여기요 ก็คือให้พนักงานรู้ว่าเราอ่ะเป็นคนเรียกนะ ขอโทษค่ะทางนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ 김치 좀 더 주세요 นะก็ประมาณว่าเอากิมจิให้หน่อยค่ะ กิมจิให้อีกหน่อยค่ะ อันนี้ก็ให้หน่อยนะ 주세요 ให้หน่อย อะไรให้หน่อยคะ กิมจิอีก ชมนี่ก็แปลว่าหน่อยเหมือนกันนะคะ ก็ประมาณแบบเอากิมจิให้อีกหน่อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เอากิมจิให้อีกหน่อยค่ะนะคะ ต่อไปนะพนักงานก็เลยบอกว่า네 여기 있어요 ค่ะ อยู่นี่ค่ะ ประมาณนี้นะพนักงานก็ขานรับนะคะว่าค่ะอยู่นี่ค่ะ ทีนี้เรามาดูนะเมนูอาหารนะเวลาเราสั่งอาหารนะ เราก็ต้องเห็นเมนูอาหารนะเมนู เมนูนะคะ เวลาอ่านตัวนี้ก็จะเป็น เมนู นะคะภาษาไทยก็เรียกว่าเมนูนะคะ 불고기 7,000원 นะคะ 비빔밥 5,000원 냉면 4,000원 김밥 3,000원 라면 2,500원 김치ฟรีนะกิมจิฟรีทีนี้มาดูนะต่อไปนะมีอีกนะราเมน 2,500원 นะ มาดูนะมีอะไรนะบทนี้เราเรียนไวยากรณ์อะไรบ้างนะในบทสนทนา เราเรียนไวยากรณ์อืเซโย อืเซโยนี่เป็นการที่เรา แปลว่าการออกคำสั่งหรือการขอร้องให้ใครทำอะไรให้เราแบบสุภาพนะสั่งให้เขาทำแบบสุภาพนั่นเองนะเป็นการสั่งหรือเป็นการขอร้องให้ทำนะ แบบสุภาพนะคะ เราจะใช้แค่เฉพาะกับอะไรคะ V ตัวนี้ก็คือถ้าภาษาเกาหลีเรียกว่า ทุงซานะทุงซาแปลว่ากริยานั่นเองนะ V ตัวนี้นะ V ก็คือกริยานะคะ ถ้า คำกริยามีตัวสะกดนะ V มีตัวสะกดเราจะบวกอะไรคะ อืเซโย นะถ้า V ไม่มีตัวสะกดเราจะบวกอะไรคะ เซโยนะคะ แบบนี้นะ แปลว่าจงหรือว่ากรุณา กรุณาอะไรสักอย่างนะคะมาดูนะ คาดะตัดดอกไป ไม่มีตัวสะกดนะเราก็เป็นอะไรคะกลายเป็น คาเซโย นะคะ อันตะอันตะแปลว่านั่งนะคะตัดดอกไปไม่มีตัวสะกดเราก็จะเติมอันนี้มีตัวสะกดนะ มีตัวสะกดเราก็จะเติมอะไรคะ อืเซโยนะอันจืเซโยนะกรุณานั่งนั่นเองนะ กรุณานั่ง นั่งหน่อย กรุณาทำอะไรสักอย่างนะ กรุณานั่งนะคะเดี๋ยวจะลบตรงนี้ออกนะ ต่อไปนะอูตัดออกไปไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะ กลายเป็นโอเซโย กรุณามา ตัดออกไป อิกตะแปลว่าอ่านนะคะ มีตัวสะกด เราก็จะใส่อืเซโยนะคะ แบบนี้นะคะทุกคนอันนี้ก็คือวิธีการใช้ไวยากรณ์อืเซโยนะคะแปลว่าจงหรือว่ากรุณานี่เองนะคะ ต่อไปเป็นมุนบอบ จูเซโยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจูเซโยนี้มันแปลมาเลยนะคะว่าอะไรให้หน่อย อันนี้มันมาจากชูดะนะ จูดะ ที่ไปบวกกับไวยากรณ์อืเซโยนะคะ มันก็เลยกลายเป็น 주세요 คำนี้นะคะแปลว่าให้หน่อย อะไรให้หน่อยสักอย่างนะเอาอะไรให้หน่อยนะ เวลาเราเข้าไปที่ร้านอาหารนะคะ เราไปเจอเมนูเราก็ บอกเขาเลยนะคะอะไร 주세요 อะไรสักอย่างแล้วก็ 주세요 นะคะก็คือเรา สั่งแล้วก็บอกเอาให้หน่อยก็คือหมายความว่าเอาให้หน่อยสมมติว่า냉면 บะหมี่เย็นเกาหลีนะเราก็ใส่ไปเลย 냉면 주세요 냉면 주세요 ทีนี้비빔밥ก็เป็น 비빔밥 주세요 เหมือนกันนะเอาบิบิมบับให้หน่อยค่ะ 라면 ราเมนก็ 라면 주세요 เหมือนกันนะ แบบนี้นะเวลาเราเข้าร้านอาหารเราก็ดูที่เมนูเลยแล้วก็ตามด้วย 주세요 นะก็คือเราสั่งอันนี้ให้เขาทำให้นั่นเองนะให้เขาเอามาให้เรานะ 주세요 ให้หน่อยค่ะ 라면 주세요 비빔밥 주세요 냉면 주세요 김밥 주세요 แบบนี้นะคะ ต่อไปไวยากรณ์ตัวต่อไปนะ 하고 n 하고 แล้วก็ n นะ n ตัวแรกก็คือคำนามนั่นเองนะ 명사 ภาษาเกาหลีเรียกคำนามว่า 명사 นะ 하고 แปลว่าอะไรคะ กับหรือว่าและนั่นเองนะคะ ใช้ตามหลังคำนามนะมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดก็ใช้ฮาโกได้หมดเลยเวลาเราพูดถึง อะไรสักอย่างนะสองอย่างที่เราต้องการพูดถึงว่าเราอันนี้กับอันนี้นั่นเองนะคะ มาดูนะคะว่ามันใช้ยังไงนะ อย่างเช่นซากวา ซากวาหนึ่งจะบอกว่าซากวา กับ โอเรนจิ กับส้มนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีคน ถามฮานึนว่า 무슨 과일은 좋아해요 มีคนถามฮานึนว่า무슨 과일은 좋아해요 อันนี้อะไรผลไม้ชอบ ก็แปลว่าชอบผลไม้อะไรฮานึนก็เลยบอกว่าชอบซากวากับโอเรนจินะฮานึนก็จะบอกว่า ซากวาฮาโก 오렌지는 좋아해요 แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเราบอกว่าเราชอบสองอย่างนี้ 사과하고 오렌지 ก็คือแอปเปิลกับส้มนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเข้าร้านอาหารเขาถามว่าเขาบอกว่า 어서 오세요 뭐 드릴까요 รับอะไรดีคะ อันหนึ่งก็บอกว่า ราเมนกับ불고기ใช่ไหมคะอันหนึ่งก็จะพูดว่า 라면하고 แล้วก็อะไรคะ 불고기 불고기 주세요 นะ เราจะเอาอะไรแล้วก็ตามด้วย 주세요 แบบนี้นะคะ นี่ 라면하고 불고기 주세요 นะคะ เอาราเมนกับ불고기ให้หน่อยค่ะนะคะ ถ้าเขาถามอีกว่า 뭐 드릴까요 เราไปที่ร้านกาแฟทีนี้เราไปที่ร้านกาแฟนะ เขาก็ถาม 뭐 드릴까요 รับอะไรดีเราก็บอกอันนี้นะคะหนึ่งจะเอาอูยูกับโคล่านะคะ คนเกาหลีไม่เรียกโค้กนะเขาเรียกว่าโคล่านะ เขาไม่รู้จักโค้กนะเขารู้จักเวลาส่วนมากเขาจะพูดว่าโคล่านะโคล่า อันหนึ่งก็จะบอกว่า 우유하고 อะไรคะ 콜라 주세요 แบบนี้นะเห็นไหม 우유하고 콜라 주세요 ต่อไปนะคะทีนี้มาดูตัวเลขนะคะตัวเลขนี่เขาเรียกว่า 숫자นะ 숫자 숫자นี้เป็น 숫자 เป็นตัวเลขเกาหลีนะเป็น 하나 둘 셋 นะคะถ้าเป็นตัวเลขจีนก็เป็น 일 อี 삼 ซา นะคะ 하나 둘 셋 เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่บอกจำนวนบอกปริมาณนะคะ จะบอกจำนวนและปริมาณนะสมมุติว่าอันนึงบอกว่า 한 병 두 병 세 병 แบบนี้นะคะสมมุติว่าเวลาเข้าไปในร้านอาหารเขาถามฮันนึงว่า 뭐 드릴까요 ใช่ไหมคะ 뭐 드릴까요 ฮันนึงก็จะบอกว่าสมมติว่าฮันนึงเอาโคล่าหนึ่งนะฮันนึงก็บอกว่า 콜라 한 병 주세요 เห็นไหมที่เราเรียนในที่เราอยู่ในบทสนทนานะ 콜라 한 병 주세요 นะจากที่เราเห็นตรงนี้มันเป็นฮานาใช่ไหมคะตรงนี้ฮานาหนึ่งนะคะฮานาหนึ่งฮานาหนึ่ง 둘 สอง 셋 สาม 넷 สี่ 다섯 ห้า 여섯 หก 일곱 เจ็ด 여덟 แปด 아홉 เก้า 열 10นะคะ 열 10นี้ทีนี้เรารู้จักตัวเลขแล้วนะ เราไปดูต่อตัวต่อไปนะ เป็นลักษณะนามนะคะ ตัวลักษณะนาม จากที่เราเรียนไปเมื่อกี้1 ถึง 10ใช่ไหมคะ ทีนี้ลักษณะนามพวกนี้นะคะ K นี่ก็คืออันนะชิ้นเป็นลูกก็ได้นะคะเป็นลูกก็ได้ 병นี่เป็นขวดนะจำนวนนับของขวดนะคะอันนี้จันอันนี้ก็เป็นแก้วนะหนึ่งแก้วสองแก้วอะไรประมาณนี้นะสมมุติว่านะคะฮานันบอกว่า 콜라 한 잔 주세요 ใช่ไหม콜라 한 병 주세요 นะคะมันมีจำนวน1 ถึง 4นะคะที่เวลามาเจอลักษณะนามพวกนี้มันจะเปลี่ยนรูปนะคะ1 ถึง 4ก็คือมีอะไรฮานา 둘 셋 เนี่ยนะคะ 하나 둘 셋 넷 สี่ตัวนี้เท่านั้นนะที่มันจะเปลี่ยนรูปมาดูประโยคตัวอย่างนะคะมาดูประโยคตัวอย่างกันอย่างเช่นสมมติว่าบอกว่า 콜라 한 병 ใช่ไหมคะ 콜라มันจะมาจากฮานานะฮานาบวกฮานาบวก 병 ก็จะเป็นกลายเป็น 한 병 นะคะทุกคนนะ 둘 บวก 병 ก็จะเป็น 두 병 นะคะ เซตนะต่อไปเซต เซตบวก 병 ก็จะเป็น เซ 병 ต่อไป 넷 นะ 넷 บวก 병 ก็จะเป็นอะไรคะ 네 병 มีแค่4ตัวนี้เท่านั้นนะที่เปลี่ยนนะ ก็คือถ้ามันมาเจอลักษณะนามเนี่ยพวกนี้นะคะที่เป็น 개 병 ชันแบบนี้นะคะ มันก็จะลดรูปจากที่ปกติเป็น1ถึง4เท่านั้นนะคะ1ถึง4เท่านั้นที่เปลี่ยนนะ แต่ถ้าสมมุติว่าฮานึนไม่พูดย่องล่ะฮานึนสมมุติว่า เขาถามหมอจะเรียนกายโยฮานึนบอกว่า 콜라 하나 주세요 แบบนี้ได้นะ เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ลักษณะนามใช่ไหม เราก็ใช้ 주세요 ได้ แต่ถ้าสมมติว่าเราจะพูดว่า 콜라 นะรูปนี้ก่อน แต่ถ้าสมมติว่าหนึ่งบอกว่า 콜라 한 병 주세요 แบบนี้ได้นะ พอมันมีฮันพอมี병เข้ามาจากฮานาก็เป็นฮัน ถ้าสมมติว่าไม่มี병ตรงนี้ เป็น 주세요 เลย ตรงนี้ก็เป็นฮันต้องเป็นฮานานะคะ แบบนี้นะ ไม่ต้องลดรูปนะ ถ้าไม่เจอลักษณะนามนะคะ โอเคสำหรับการสนทนาในร้านอาหารวันนี้ สวัสดีค่ะ